สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนของคุณครูเป้ค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนปฐมวัย by ครูเป้ค่ะ ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 34 แล้วนะคะ ของการเรียนรู้ของเรา เราอยู่ในสาระการเรียนรู้ที่ 4 ค่ะ เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ รอบตัวเด็กค่ะ หน่วยการเรียนรู้ของเรานะคะ วิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ค่ะ สาระการเรียนรู้ย่อยของเรานะคะ การดึงดูดและการผลักของแม่เหล็กค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เด็กๆคุณครูเป้มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาฝากเด็กๆค่ะ ในเพลงเครื่องทุ่นแรงค่ะ
อุปกรณ์เครื่องใช้ประจำวัน เราต้องหมั่นรักษาคอยดูแล กันไกลพัดลม เครื่องดูดฝุ่นล้วนเป็นเครื่องทุ่นแรงที่สำคัญ ปัจจุบันเรามีเครื่องซักผ้า ช่วยประหยัดเวลาไปมากมาย เทคโนโลยีเป็นของคู่กาย เราทั้งหลายต้องเรียนและก้าวทัน อุปกรณ์เครื่องใช้ประจำวัน เราต้องหมั่นรักษาคอยดูแล กันไกลพัดลม เครื่องดูดฝุ่นล้วนเป็นเครื่องทุ่นแรงที่สำคัญ ปัจจุบันเรามีเครื่องซักผ้า ช่วยประหยัดเวลาไปมากมาย เทคโนโลยีเป็นของคู่กาย เราทั้งหลายต้องเรียนและก้าวทัน อุปกรณ์เครื่องใช้ประจำวัน เราต้องหมั่นรักษาคอยดูแล กันไกลพัดลม เครื่องดูดฝุ่นล้วนเป็นเครื่องทุ่นแรงที่สำคัญ ปัจจุบันเรามีเครื่องซักผ้า ช่วยประหยัดเวลาไปมากมาย เทคโนโลยีเป็นของคู่กาย เราทั้งหลายต้องเรียนและก้าวทัน
เรามาต่อกันที่กิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะเด็กๆ การดึงดูดและการผลักกันของแม่เหล็กค่ะ แม่เหล็กเป็นวัตถุที่มีขั้วเหนือนะคะ สัญลักษณ์ก็คือตัว N ใหญ่ค่ะ และขั้วใต้นะคะ สัญลักษณ์ก็คือตัว S ใหญ่ค่ะ จะดึงดูดสารแม่เหล็กนะคะเสมอ ถ้าขั้วเหมือนกันนะคะ ก็จะเมื่อเข้ามาอยู่ใกล้กันนะคะ ก็จะมีแรงที่ดันกันออกค่ะ ส่วนขั้วที่ต่างกันนะคะ ก็จะสามารถดึงดูดเข้าหากันค่ะ และอำนาจของแม่เหล็กก็จะมีมากบริเวณขั้วทั้งสองข้างนะคะของแม่เหล็ก คุณครูก็จะยกตัวอย่างนะคะ สิ่งที่แม่เหล็กสามารถดูดมีอะไรบ้างค่ะ เราก็มารู้ประโยชน์ของแม่เหล็กนะคะ ว่าเราสามารถใช้แม่เหล็กนี้ไปทำประโยชน์อะไรบ้าง ประโยชน์ที่1ค่ะ ใช้แม่เหล็กติดบริเวณขอบประตูตู้เย็นค่ะ โดยจะมียางพลาสติกหุ้มไว้นะคะ เพื่อให้ตู้เย็นปิดสนิทกันค่ะ ป้องกันไม่ให้ความเย็นลอดออกจากประตูค่ะ ออกจากตู้เย็นนะคะ ข้อ2ค่ะ แม่เหล็กใช้ติดฝากระเป๋านะคะ หรือฝากล่องค่ะ ข้อ3ค่ะ แม่เหล็กใช้ติดป้องกันประตูนะคะ ไม่ให้ประตูนั้นกระแทกค่ะ ข้อ4ค่ะ ใช้แม่เหล็กในการคัดแยกวัตถุสื่อแม่เหล็กออกจากวัตถุอื่นๆค่ะ ข้อ5ค่ะ ใช้แม่เหล็กในการทำเข็มทิศเพื่อค้นหานะคะ ทิศทางต่างๆในการเดินทางค่ะ ข้อ6ค่ะ ใช้แม่เหล็กเป็นส่วนประกอบของเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายๆชนิดค่ะเด็กๆ ใบงานสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นรูปภาพนะคะ จากการทดลองแม่เหล็กของเราว่าสามารถดูดสิ่งใดได้บ้างนะคะ ในใบงานของเราก็จะมีรูปกระดาษค่ะ พริก ยางลบ ตะปู ไม้บรรทัด ลวดเสียบกระดาษ เงินเหรียญ และดินสอนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นนะคะ จากแม่เหล็กตรงกลางว่าสามารถดูดอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆถ่ายรูปคู่กับผลงานของตนเอง ส่งมาที่ไลน์กลุ่มของเรานะคะ คุณครูเป้และเพื่อนรอชื่นชมอยู่ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูเป้มีความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ